นั่งรีคอมไปรอบหนึ่งมันก็ไลฟ์ไม่ได้
อาจจะเป็นที่อะไรบางอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยไลฟ์ได้แล้วไลฟ์ได้แล้ว ไอ้เหี้ยนั่งซ่อมมาตั้งนานรีคอมไปรอบหนึ่ง
เอออะไรวะน่ะ
<laughs> Nothing nothing
เสียงแปลก
เห็นที่สุดหน่อยที่สุด
ๆพี่จะหนีไปใน mobile อะไรเนี่ยเห็นเขาเล่นเยอะกัน
เดี๋ยวคนเล่นเยอะจริงอ่ะ
เออ
ค่อนข้างน่าเล่นอ่ะ
จริงครับ Mobile Legends เกมกากมากครับ เอ๊ะทำไมการ report เกมนี้มันถึงตอบรับเร็วเกินไปอ่ะ RoV เขาไม่ตอบรับเลยการ report เขาไม่เช็คอะ ทำไมเกมนี้เขาถึงตรวจการ report นะครับ ผม report ไปแป๊บเดียวแม่งเขาแบนเลย ไม่แบนเขาลงโทษคนที่โดน report ทันทีเลย แล้วเขาตรวจไวมาก เกมนี้กากเกม Mobile Legends มันกากอะไม่เท่า
พี่โมพี่โมพี่โม
RoV อะ skin แม่งถูกกว่า เติมแม่งได้ double ด้วยอะทำไมวะ ไอ้เหี้ย ทำไมวะ RoV กูเล่นเจอคนต้องเจอแต่คนไทยสิวะเหี้ยเล่น Mobile Legends เจอแต่คนต่างชาติ
พี่โมพี่โม
อืม
ไอพี่ยังจำแบบ Violent District ที่พวกเราเคยเล่นได้ปะ
อ่าฮะ อัปเดตอะ
อืม แบบแม่งแบบ ผมไปฝึกเล่นมาสรุป ได้ยินใช่ไหมได้ยินใช่ไหมล่ะที่ผมบอกว่าผมโดนซ้ำอ่ะ
อ่า
นั่นแหละ
เออเกมไม่ดีครับ mobile ครับ เข้าไปแล้วแบบ อันนึงแม่งแบบพี่ไปนั่งดูโคตรชอบเลยอะ เนี่ย แม่งมีคนแบบกด warp ใน Mobile Legends อะ แล้วเหมือนแบบเป็นการดูถูกคนไทยไปทำใช่ไหมแล้ว แบบทุกคนที่ warp เขา warp กลับ ที่ Mobile Legends เราไม่ทำอย่างนั้น การ warp ไม่ได้หมายถึงการดูถูกแต่มันคือการสวัสดี การ warp ของเราไม่ใช่นิ้วกลางครับ แต่มันคือการพนมมือแล้วก้มลง ไอ้เหี้ย ทำไม commu เขาดีกันจังวะ
เขาดูแบบดีมาก
ทำไมอ่ะทำไม Mobile Legends เกมกากอ่ะไม่ดีเท่า RoV อ่ะ RoV เล่น เล่นแล้วแม่ง lag ชิบหายเลยไม่แก้ด้วย Mobile Legends อย่างเล่นอย่างลื่นอะ ทำไมวะ
มุมบาเลนเล่นไม่เป็นแหละตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยไม่รู้เรื่อง
เออพี่ก็เลยมั่วเล่นมั่วเหมือนกันแต่ขึ้น rank ไดแล้ว rank ไดของโม ทำไม rank เขาถึง rank เขาทำมาไม่ดีเลยครับ RoV ผมต้องเล่น หนึ่งตาเพื่อให้ได้ rank หนึ่งอันแต่ Mobile Legends ผมสามารถเล่นหนึ่งตาเพื่อให้ได้สามดาวได้ ถ้าเล่นดีพอ มันไม่เหมือนกับโมบายอะไรนะ RV เขานับเป็นตาชั้นหนึ่งตาได้หนึ่งดาวใช่ไหมแต่ Mobile Legends เขานับเป็นคะแนน
นับไปคะแนน
เล่นสองตามีสิทธิ์ได้สี่ดาวอะถ้าเล่นดีๆอะ คือสองตาสามดาวมากสุดที่เคยเจอช่วงหลังๆคือถ้า MVP ติดต่อสักสามรอบอะ มีสิทธิ์ได้ห้าดาว ทำไมคอมมูทำไมเขาถึงไม่ทำมาแบบ RV มั้งครับ
มี สามรอบได้ห้าดาว
RV ผมเล่นเป็นร้อยผมได้ดาวเดียวอะ อะไรวะ
แล้วสรุปวันนี้เราจะเล่นอะไรกันครับ
เออสิไม่ได้มีคอนเทนต์ แต่หนึ่งพี่ก็
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
นั่ง
ดู Roblox ไม่มีอยากเล่นเลย
ตอนแรกผมก็ไม่มีอะไรเล่นหรอกแต่มาเจอ Violent District อะเลยมาเล่น ก็สนุกดี
สวัสดี
สนุกดีแต่เห็นเล่นนานนะนานนานนะ
นานอะ
นานจัดอะ
ตอนตาหนึ่งแม่งแดกเวลาชีวิตกูไป15 นาทีแล้ว แค่ตาเดียว
อย่าเข้า Guess Country
โอ้โดนต่อ
Guess Country Flag or Die ทายธงหรือตาย
โอ้ skin อาวีที่แจกฟรีโคตรสวยอะ
เออ พี่ผมนึกถึงไอ้มีมหนึ่งแหละไอ้ที่พี่บอกเมื่อกี้ไอ้ที่แบบมันมีคนหนึ่งบอกว่านี่คือประเทศอะไรแล้วมันเป็นประเทศแบบประเทศไทยอะแล้วมันตอบอิตาลี
เฮ้ย <laughs> พี่ยังเคยเข้าใจธงเลยนะอัฟกานิสถานเป็นธงบราซิลเลย สีเขียวเหมือนกันอ่ะ เฮ้ยสีเขียวสีเขียวอะไรครับบราซิล100%เลยเรียบร้อย
บราซิล
สมมุติอะมีคนบอกเราเพื่อนเพื่อนธงสีเขียวธงสีเขียวธงอะไร เลยตอบอะไรพี่ตอบบราซิล100%
ผมก็ตอบว่าสิ
เออ มีคนถามมาฮึบ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนธงสีน่ะสีแดงสีน้ำเงินอ่ะ เออเอออเมริกา
โอ้โหแม่งเลือดเหลือแค่นิดเดียวอยาก
หยิบเข้ามาด้วย หยิบแต่ตัวกู
เต็มที่เลย มือหนึ่งนั่งจับโปเกมอนอีกมือหนึ่งนั่งตีคี
ทำไมว่ามีคลิปคลิปหนึ่งตอนนี้พี่กำลังถ่ายอยู่แล้วพี่ออกเกมเข้าใหม่ประมาณ10 รอบแล้วตอนนี้ มันคือเกม
อะไรอะพี่
Five Nights at Freddy ไม่ใช่ Five Nights at Freddy แบบปกติมันคือ Five Nights at Freddy ที่ Fazbear ไม่สามารถวิ่งด้วยความเร็วของ The Flash ได้
โอ้ไม่ตีผีอีกแล้ว
ความจริงของ Mobile Legends อย่างหนึ่งคือคนไทยแม่งมาเล่นแล้วคนไทยแม่งแบบกลายเป็นคนละคนอะ คือด้วยความที่ว่าคนไทยเป็นประเทศที่ แม่งคือคนไทยแม่งมีความเกรงใจสูงอะเข้าใจปะ แต่ว่าจะมีความเกรงใจต่ำเมื่ออยู่กับพวกกันเองอะอันนี้คือคนไทยเว้ย จริงไหมจริงไหมที่ถามเลยจริงไหม อ่ะสมมติเราอยู่กับเพื่อนกับเราอยู่กับครู
มันก็จริง
เราจะคำพูดของคนเราจะแตกต่างกันแบบ100% คนไทยเป็นจะพูดที่ โคตรเกรงใจเกรงใจสูงเหี้ยๆยกเว้นพวกกันเอง ไอ้เหี้ยคนไทยที่ไปเล่นใน Mobile Legends แล้วต้องเจอ commu ที่เป็นต่างชาติอะแม่งเหี้ยคนไทยแม่งกลายเป็นแมว ไอ้เหี้ยอยู่กับ RV community คนไทยล้วนอะไอ้เหี้ยกลายเป็นสิงโต เย็ดไปเล่นควายอะไรวะเย็ดไอ้เหี้ย ไปเล่นใหม่ไปเย็ดเล่นแรงบอลใหม่ไปเย็ดแม่ อยู่ community ฝรั่ง
มันเปลี่ยนไป
โอเค I think that I need to go experience can you give me โอเคโอเค อีกฝั่งตอบ I can give you please I can pay คนไทยมันบอกโอเคแล้วก็ไปเล่นเลนอื่นแล้วก็ไม่บ่น เพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ ตอบโต้ไม่ได้
เออจบสักที
มีใครจะเถียงไหมล่ะคนไทยเป็นชาติขี้เกรงใจ ไม่มีหรอกคำนี้
ไม่น่ามีใครเขียน
ไม่เชื่อเราลองดูตัวเราเอง <laughs> คือถ้าเราอยู่กับเพื่อนที่เป็นคนไทยแล้วเราอยู่ด้วยกันสักหนึ่งปีกับเราอยู่กับเพื่อนที่เป็นคนอังกฤษอยู่กับเราอยู่กันสักหนึ่งปีอ่ะมันจะเหมือนมันจะแตกต่างกันไหมแตกต่าง100%
มันจะแตกต่าง
เพราะว่าเราจะตอบเขาน้อยเว้ยกับอีกฝั่งหนึ่งเราตอบเขารัวๆได้ เอ้า the fuck บั๊กเหรอ
เออ
บาซี บราซิลเขียนไง BRZIL เหรอวะ นะอ๋อทำไมเหลือกูคนเดียวห้องบทไปที่ผ่าน เล่นมักไหมเพียงเล่นมักก่อน อารมณ์ไหนไม่รู้อยากเล่นมักก่อน
ไม่รู้ จังหวะนี้ผมรับของก่อนแป๊บนึง ไม่มีตัวไหน
ผมซ่อมโมบายได้3 วันผมมีคูปอง100ผมเล่น RV มี3 ปี ผมเล่น RV มาเกือบ4มา5 ปีผมมีคูปองอยู่20หยอกหยอกหยอก ผมรัก RV นะแต่ผม login ล่าสุดเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
เดี๋ยว โอ้ย
เข้ายาแชทหน่อยแล้วกันไม่มีอะไรเล่น
เสียวอะไรเวลามันอะไรที่มันมี
เออว่ะ
อย่างอ่ะ
เออว่ะ ลืมนึก ไม่โดนหรอกมั้ง คิดว่า น่าจะไม่โดนหรอกมั้ง
ของข้างในเสียวเราใจมันมีระบบ easy อะไรไม่รู้อ่ะไอชี easy anti-cheat แบบ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะทำให้บางทีมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าจอฟ้า ไม่รู้ทำไมอะไรที่มัน anti-cheat อะ ไม่เปิดจอฟ้าโอ้
อะไรอ่ะ โอ๊ย มือฉัน
ผมไม่นั่งใช้ขวานตีหัวโปเกมอนเนี่ย
Fuck อะไร power เหรอ
ไม่ใช่ไอ้นั่นดิ มันมาครับเซิร์ฟอะเซิร์ฟพกอะไรอย่าง
โปเกมอนนะ
คนอื่นเขาแบบต้องจับกันนะผมไม่บอลไม่แบบมีแต่บอลเริ่มต้นอะเอาไปปาใส่ยังไงก็ไม่ติดอะก็เลยแบบ หยิบขวานขึ้นมาจามหัวเลย ของดี
เอา
ของดี
พวกพี่แม่งโมตอนแรกเล่นกันธรรมดาจนกระทั่งแบบ เพื่อนแม่งคิดอะไรไม่รู้จนกระทั่งพวกเราแม่งเริ่มโม mod กันเองอะปรับแต่ง mod กันเองเลย แบบแปลงที่โค้ดเลยอะ เพื่อนมันทำได้แล้วพี่ก็แบบไปนั่งทำกันแล้วไอ้ออกมาโคตรมัน
เมื่อกี้มันได้ยิน
ฮะ
อันนี้ดีไหม
ได้ยิน
ได้ยิน
อ๋อว่าแล้วทำไมแปลกๆเมื่อกี้ปรับไมค์ตัวเองไว้ต่ำสุด
ต่ำสุดต่ำเดอะ0เดซิเบล